ใครต่อใครก็เตือนประจำขับรถสีดำมันไม่น่าดู
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้พบกับดิฉันนางสาวชนิการโพคา วันนี้นะคะ ดิฉันจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมอำเภอตาพระยาของเราค่ะ ตามมาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ว่าการอำเภอตาพระยาของเราแล้วนะคะ เข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ อำเภอตาพระยาของเรานะคะ แบ่งการปกครองเป็น ห้า ตำบล หกสิบเอ็ด หมู่บ้านค่ะ ตำบลแรกคือตำบลตาพระยานะคะ มีทั้งหมด สิบเจ็ด หมู่บ้านค่ะ ตำบลทับเสด็จมี สิบสอง หมู่บ้าน ตำบลทับราชมี สิบเจ็ด หมู่บ้าน ตำบลทับไทยมี สิบสอง หมู่บ้าน และตำบลโคคานมีทั้งหมด หก หมู่บ้านค่ะ การปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ท้องถิ่นอำเภอตาพระยานะคะ ประกอบด้วย องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น หก แห่งได้แก่ ตำบลเทศบาลตาพระยานะคะ แล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลตาพระยา องค์การบริหารส่วนตำบลทับเสด็จ องค์การบริหารส่วนตำบลทับราช องค์การบริหารส่วนตำบลทับไทย และองค์การบริหารส่วนตำบลโคคานค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศการทำงานในที่ว่าการอำเภอกันเลยค่ะ แล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะสำหรับที่ทำการอำเภอตาพระยาของเราค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศการทำงานของอำเภอตาพระยานะคะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะสำหรับฝ่ายความมั่นคงค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศการทำงานข้างในกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
เอ่อไม่ทราบว่าตรงนี้ทำงานเกี่ยวกับอะไรคะ
ความมั่นคง
ความมั่นคง
ชายแดนยาเสพติด
ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องศูนย์บริการประชาชนค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันเลยค่ะ เอ่อนี่ก็จะเป็นบรรยากาศการทำงานข้างในนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สำนักงานเทศบาลตำบลตาพระยานะคะ ค่ะและตอนนี้นะคะดิฉันก็ยืนอยู่ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาตาพระยาของเราค่ะ ธนาคารกรุงไทยของอำเภอตาพระยาแล้วนะคะ จะตั้งอยู่บริเวณกลางตลาดตาพระยาของเราเลยค่ะ ชนิการโพคาจากกลุ่มซักทูซีชั้นม หกทับหกรายงานค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ว่าการอำเภอตาพระยาของเราแล้วนะคะ เข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
ถ่ายไหม
สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศการทำงานของฝ่ายความมั่นคงนะคะ
แม้จะหนักเท่าไรแม้จะเหนื่อยแค่ไหนเพียงใจยังมี